ดีดีดยิงงานสร้างเจ๊จันเอ๊ะอ้าแดดบ่ดูขนาดแดดฮอนอนนี่แดดหอนเนาะแดดหอนอยู่ แดดก้อนกอใส่เสียบปลั๊กมันก <esis Beet le> ันหมดแล้วได้ฮีตเกียรตัวนี้มันเหาวอยู่ได้ฮีตเกียร์เหีายวเสียบรดปลาโล มเมอจะไม่แยกเขากลางก่อนเพราะว่ายินเทียไปป่าต้นันถาเออเทียมาลุหรือว่าอะไรจะใช้เงาๆรู้ใช่เทียชิมฮามตรเก็นเบี้ยมันยัง่าย แยกมินมินกนตีมันแตกออกเป็นอย่างนี้ตัดเลยไม่ใช่เล่าทางบันเดียวกี่เขาเลยบ่บ่บิดไปอีกบิดหมดหมดเจอบิดเข้าไปอีกบ่บิดตัวแดงๆเข้าไปบิดกลับมาหาเจ้าบิดกดลงบิดไป พุ่มลงเลยกระบ,บิดเข้าไปนะจ่ะมันมี่พุ่มน้ำน้ำ,นำมาดิเออให้มันล่านปากสิเออบอ่ตัวนั้นตัวนั้นบ่ตัวนั้นนี่เออลองเบิงังมาได้ปินมีน้ำมันตืดจือจือบ่อะไรนะลองเบิังมันตืดป่ะเลยชอบิองังเออบ่บ,บ่มันเดียมัน đáp đạp mất đi Dừng lại, dừng lại Bố hãy là, hãy là, bố bỏ bíp Môn mất nè Bố bíp, môn này mất thử đi Cốt con bỏ cốt mày.